จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมอง ถึงเธอจะใส่ทอง เส้นโตเท่าโซ่รถไฟ จะขี่รถเก๋ง เรือบินหรือเดินดินไป สวมสร้อยเพชรเม็ดโตเท่าไข่ ราคาแค่ไหน ฉันก็ไม่มอง จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปแล เพราะเธอเคยฝากแผล ให้ไว้จนใจกลัดนอง จะเป็นคุณหญิง คุณนายฉันก็ไม่มอง ถึงอย่างไรเธอก็ยังต้อง ขึ้นชื่อว่าคนสองใจทุกวัน ก่อนอยู่บ้านนา เขาเรียกกันว่าอีกลอย มาอยู่กรุงเทพมีผัวในร้อย เปลี่ยนจากกลอยมาเป็นแรมจันทร์ แรมจันทร์แรมใจ ดีดีไปตัวใครตัวมัน ซื่อเกินไปถึงไล่ไม่ทัน ช้ำช่างมันนึกว่าฝันเลยไป จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมอง ถึงตัวจะหุ้มทอง ไม่มองให้โง่ทำไม สักวันเถิดนา น้ำตาจะนองหน้าใคร เขาไม่แลแล้วคงจะได้ ขึ้นชื่อคุณนาย ประจำโรงแรม ก่อนอยู่บ้านนา เขาเรียกกันว่าอีกลอย มาอยู่กรุงเทพมีผัวในร้อย เปลี่ยนจากกลอยมาเป็นแรมจันทร์ แรมจันทร์แรมใจ ดีดีไปตัวใครตัวมัน ซื่อเกินไปถึงไล่ไม่ทัน ช้ำช่างมัน นึกว่าฝันเลยไป จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมอง ถึงตัวจะหุ้มทอง ไม่มองให้โง่ทำไม สักวันเถิดนา น้ำตาจะนองหน้าใคร เขาไม่แลแล้วคงจะได้ ขึ้นชื่อคุณนาย ประจำโรงแรม